นี่คือรัฐแบนเรื่องความสนใจกับฤดูกาลที่ผ่านมาความหนาวเหน็บจัดประเพณีครับ
ทำอะไรครับ
ประเพณีอุ้มคนเฒ่าตากแดดครับท่านประธานครับ ท่านประธาน ปัญหามันเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มผู้สูงวัยหัวใจเยือกแข็ง
มันเขามีแต่เยือกเย็นมันเยือกแข็งมาตอนตอนไหนครับ
มันหนาวมันเหน็บเดือนหกเดือนเจ็ดก็หนาวเหนือใจ
ท่านกำลังพูดถึงคนหรือน้ำค้างครับ
ท่านประธาน แม่อุ้ย อยู่เชียงใหม่ภาคเหนือสูงบนดอยอินทนนท์ มันหนาวมันลบ หนาว บ้านก็เป็นหูเป็นไม้ฟาก ไม้ไผ่ซับซับซับ ลมหนาวเข้ามา
มันมันมาทางช่องไม้ไผ่
ช่องไม้ไผ่ ไอ้ตั้งข้างบอกว่าตั้งลมดันขึ้นมาโอ้ย เย็นแผ่วก้นพุทธประธาน
มันลมมันมาอัดขึ้นมาจากข้างล่างหรือยังไงครับ
ก็ที่เรียกว่าหนาวเข้าไส้อะท่านประธาน กระดูกกระเดี่ยวสถาน ลูกหลานก็อุ้มกันมานะครับมานั่งผิงไฟก่อกองไฟเอาคนเฒ่าบ้านท่านเอาคนเฒ่าบ้านนี้ออกมานั่ง ผิงไฟ
โอ้ฟังเสียงท่านแล้วมันจะเยือกจริงๆเลยนะ
ท่านประธานครับนั่งไปนั่งมาผิงไฟไปผิงไฟมาอุ่นไอแดดมาโอ้ยสบายขึ้น
ทำไมไม่ก่อกองไฟมาผิงกันนะครับ
ก็ก่อกองไฟนั่นแหละครับแล้วก็ผิงแดดไปต้อยอยู่กลางแดดก่อกองไฟโอ้ไฟลุกปักกักปักแป๊กปักแป๊ก เออโอ้ย สบายใจนะบันหนาวบันเหน็บได้นะลูกหลานนะ ดีใจลูกหลานก็มีหน้าที่อุ้มเอามาตากแดดผิงไฟ สักกรรมครับท่านประธานครับ
เป็นยังไงครับ
กินจิ้นไหมครับท่านประธานครับ มันกินหมูกระทะไม่ติดตะแกรงจะได้จะอัน
ผมมีกลิ่นไหม้มา
กินไหมมา
ก็ไหม้ไม้ฟืนไงครับ
มันเป็นไม่ไม่ฟืนเนี่ยครับไม่หัวแม่แม่เท่าเนี่ยแหละครับผม
อ้าว
มันหนาวจนบ่หัวมันอุ่นขนาดนั้นครับ ไม่ถุง เข้ามาที่หัว นี่แม่อุ้ยผมเนี่ยวันนี้รักษาผมไม่ยังบ่หายแต่นะคะ
อ๋อหัวแม่เท้า
ท่านประธาน
หัวแม่เท้าเข้ากองไฟ เป็นคำไม่สุภาพ
อ๋อครับผมผมแม่เท้าไก่นะฮะ
อ๋อถ้าตีนไก่อนุโลม
อ๋อนะครับ
แต่ถ้าเป็นคนต้องเป็นเท้า
เอาไปเท้านะครับ
ครับ
ท่านประธาน เจ้ากระทรวงวัฒนธรรมด้วยความเห็นใจ พี่น้องที่หนาวเหน็บ
ครับ
นี่คือรัฐบาลด้วยความสนใจกับฤดูกาลที่ผ่านมา กำลังอยู่ในขณะนี้ ความหนาวเหน็บเขาก็เลยเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมจัดประเพณีครับ
ทำอะไรครับ
เพื่อรองรับ ประเพณีอุ้มคนเฒ่าตากแดดครับท่านประธานครับ
เพิ่ง เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่ามีประเพณีนี้ด้วย
เขาก็ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับโดยการให้ทุกคนเนี่ยนะครับเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยหรือเจ้าบ้านในละแวกที่มีความหนาวเย็นเนี่ยนะครับพอถึงเวลาปุ๊บมกราปุ๊บเจ้าปุ๊บหกโมงเช้าพอแดดอุ่นๆมาปุ๊บอุ้มคนเฒ่าออกไปตากแดด
ครับ
แล้วก็ต้องผิงไฟเพราะกลัวโดนหัวแม่เท้า
โอ้ อันนี้เป็นประเพณีแล้ว
ไม่ ครับตอนนี้เราจะจัดการให้รณรงค์แล้วก็สร้างสรรค์โครงการดีๆอย่างนี้เพื่อคนทางภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกที่หนาวก่อนเหน็บแล้วมันเจ็บสถานเพื่อให้เขาเหล่านั้นได้มีความสุขกับแสงแดดอ่อนๆยามเช้า
ครับ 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 ครับ
ครับท่านประธานครับ
อ่าอ่าท่านท่านพูดจนมีผู้ประท้วงแล้วครับท่าน
โครงการอุ้มคนเฒ่าตากแดดท่านประธานครับขอเสนอในที่ประชุมเพื่อลดนะครับความลำบากยากแค้นของพี่น้องประชาชนในช่วงฤดูหนาวเจ้ากระทรวงรับผิดชอบ
ครับ เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับนี่แต่ผมว่าอาจจะมีคนไม่เข้าใจท่านเพราะว่ามีผู้ประท้วงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านชวลิตประท้วงอยู่ครับ
ครับผม ท่านประธานที่เคารพครับผมชวลิตจิตภักดีสทิงพระสงขลานะครับพรรคฝ่ายค้อนนะครับขออนุญาตประท้วงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านพูดถึงเรื่องความหนาวเหน็บจะถึงขั้นอุ้มคนแก่ไปตากแดดจะอุ้มคนเฒ่าไปผิงไฟหรือจะอุ้มคนอะไรไปเผาไฟก็ไม่รู้ของท่านเนี่ยนะครับผมคิดว่าท่านประธานครับวิธีนี้แก้ง่ายนิดเดียวครับ
ทำยังไงครับ
เริ่มต้นที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับผ้าสบายของท่านนะครับ ผมคาบทราบว่ามีเป็นแสนแสนผืนเนี่ยท่านเอาไปแจกชาวบ้านก่อนนะครับ เอามาห่มทับไว้เนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแต่เพิ่มสีสันแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาสะบัดไปสะบัดมานะฮะท่านท่านเอาไปแจกชาวบ้านก่อนครับแล้วชาวบ้านจะอบอุ่นใจมากกว่าการที่ท่านเอามาใส่แล้วพลิ้วไปพลิ้วมาอย่างเงี้ยครับท่านประธานครับ
โอ้นี่ ผ้าผ้าสบายท่านนี่ช่วยแก้หนาวได้ อย่างน้อยผืนเล็กๆมันก็ยังห่อบางส่วนไว้ได้นะ นะ
ท่านประธาน ผมเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมท่านประธานกรุณาใช้คำพูดที่เหมาะสม ห่อหัวใจพี่น้องประชาชนไว้
โอ้
ท่านดูครับผ้าสบายต้องพาดข้างซ้าย
ครับ
เพื่อให้หัวใจพี่น้องประชาชนที่กำลังเจ็บปวดรวดร้าวที่กำลังทุกข์ยากแสนเข็ญแสนสาหัส
ครับท่านท่านท่านสมภาคครับ
อย่างน้อย มันก็ใจซับน้ำตาทำให้หัวใจของเขานั้นอ่อนละมุนชุ่มละไม
พลาด
อบอุ่น
ครับ
ในยามที่เดือดร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ ไว้โทรคุยกันครับไว้โทรคุยกันครับ นั่ง นั่งนั่งลงเลยครับนั่งลงครับ ครับ
ผม
ไม่
ประธานที่เคารพ
ครับ ท่าน ท่านสมชายประท้วงอีกแล้วเห็นไหมครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองยีจากร้อยเอ็ด
เชิญเชิญท่านสมชายเลยครับ
ผมประท้วงท่านประธานนะ
พี่น้องเดือดร้อน
นั่งนั่งลงนะครับเดี๋ยวมีผู้ประท้วง
ท่านประธานนะ ความจริงไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยท่านสมภาคไม่ได้เดือดร้อนพี่น้องที่ทางเหนือก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่บังเอิญ เจ้านี่คือเจ๊เอ๋มาอยู่ในสภาแห่งนี้ ร้องห่มร้องไห้ทำเป็นเหมือนเดือดร้อนเขาจะได้ไม่ทวง ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เดี๋ยวจะบอกว่า เจ๊เอ๋ไม่ต้องให้ผ่อนแล้วเอาคืนให้หมดทีเดียวเลยวันนี้ไหนๆก็มาแล้ว
ฮะ
ขอบพระคุณนะท่านประธานนะเสียเวลา
ครับอ๋อวัน อ๋อวันวันนี้เจ๊เอ๋มาด้วยแต่เดี๋ยวเราเราอยากให้ฟังทางนโยบายรัฐบาล นะฮะแล้วแล้วเจ๊เอ๋ฟังแล้วมีความคิดยังไงเพราะเจ๊เอ๋เนี่ยสัมผัสกับคนจนมาตลอดอยู่ใกล้ชิดคนจน เวลาคนเดือดร้อนเนี่ยก็ต้องไปขอกู้กับเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เนี่ย เป็นเจ้าของฉายาออกซิเจนคนจน
อ่ะเดี๋ยว
นะ
ให้ให้ให้ฝ่ายรัฐบาลเอาให้เต็มที่เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเจ๊เอ๋ขอหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะเต็มเต็ม รอเลยค่ะเต็มเต็มวันนี้แบบเต็ม max อะ comeback เจ๊เอ๋ comeback
ฮะ เจ๊เจ๊เอ๋นั่งรวบรวมเรื่องใหม่นะเพราะว่าเรามีเวลาให้ท่านละห้านาทีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊เอ๋นั่งเรียบเรียงเรื่องใหม่เพราะเจ๊เอ๋เตรียมมาชั่วโมงกว่า นะตอนนี้ฟังทางท่านรองนายกรัฐมนตรีตัวแทนฝั่งรัฐบาลนะจะได้หาแนวทางนะแล้วก็ได้บอกแนวทางว่าเราจะแก้ปัญหา ความลำบากยากแค้นรัฐบาลช่วยได้ ช่วยได้อย่างไรครับเรียนเชิญครับท่านพนมปีเจริญ
ท่านประธานที่เคารพครับผมพนมปีเจริญจากสมุทรปราการ ก่อนอื่นเลยครับผมขออนุญาตประท้วงเจ้าหน้าที่สภาแห่งนี้ฮะ ที่จัดที่นั่งไม่เป็นธรรมกับผม
เป็นยังไงครับท่าน
แต่เดิมเนี่ยเอาดอกไม้มาอยู่ข้างหลังผม ก็สลับเอาดอกไม้มาไว้ตรงนู้นแล้วเอากระถางธูปมาไว้ตรงนี้ครับท่านประธาน มันไม่ยุติธรรมกับผมเลย ทำให้ท่านสมภาคดูดีขึ้นมากระทันหัน แล้วผมเป็นไงอ่ะ
ท่านมองเป็นกระถางธูปเหรอครับ
เล่นเอาไอควันทูบเลยอ่ะท่านประธาน
ผมว่าน่าจะเป็นก้านธูปมากกว่านะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมเห็นใจฝ่ายค้อนมากๆท่านสมชายหนองเฮที่ขึ้นมาประท้วง ท่านสมชายครับอย่าว่าท่านรำคาญและเบื่อหน่ายนะครับผมอยู่ฝั่งเดียวผมก็รำคาญครับท่านประธาน โครงการอะไรนะอุ้มผู้เฒ่าไปผึ่งแดด ชั่วโมงเดียวฮะกลายเป็นคนแก่แดดเดียวไปแล้วท่านประธาน ผมเห็นด้วยกับท่านชวลิตฮะโครงการแบบนี้ใช้ไม่ได้ สบายก็ไม่ควรเอาไปให้ผู้เฒ่าครับท่านชวลิตอันนี้ต้องเอาไว้เวลาทอดผ้าบางสกุลนะ ผืนขนาดนี้มันใช้ได้ท่านประธานท่านประธานครับผมอยากจะเรียนว่า ปัญหาที่รัฐบาลกำลังแก้ไขอยู่เนี่ย จริงๆถ้าท่านสังเกตดีๆนะ ไม่บูลลี่รัฐบาลนะท่านก็จะเห็นว่าตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาตั้งแต่นายกเอาดูที่ตัวนายกแล้วกัน เพราะนายกเนี่ยเป็นตัวเอกของเรื่อง ตั้งแต่ท่านนายกเข้ามาเนี่ยเนี่ยดูดิอยู่ที่ไหนอะ ลงพื้นที่ ไปดูพื้นที่จริง น้ำท่วมภาคใต้ก็ไปภาคเหนือ
น่าจะไปเตรียมการไว้ก่อน
มันต้องดูระยะไกลมันต้องดูระยะไกลมันถึงจะเห็นภาพกว้างท่านประธาน ถ้าลงพื้นที่ก็เห็นก็เป็นหย่อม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  ต้องมองแบบ bird eye view ท่านประธานเข้าใจไหมฮะ bird eye view
มองแบบนก
มองแบบนกเราจะเห็นพื้นที่กว้าง น้ำท่วมใต้ ก็ต้องไปภาคเหนือน้ำเหนือก็ไปใต้ ถึงจะเห็น
สภาทอล์ค